So when you write a story, you need to have an introduction. คือการที่เราจะเขียนเรื่องอะเราอย่าเพิ่งแทงเข้าไปที่เรื่องเลยเข้าใจปะเราจะต้องมีสิ่งที่ lead เข้าไปหาตัวเรื่อง ซึ่งนั่นเรียกว่า intro เนาะอ่ะแล้วพี่ให้ตัวอย่างของการเขียน intro นะคะ ก็คือว่าสมมติอย่างภาพที่หนูให้มาเนี่ย it's a picture
เหมือน intro ที่ YouTube ใช่ไหม
ฮะ
เหมือน intro ที่ YouTube ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เออเออเวลาคนทำคลิปอะยังต้องมี intro เลยเห็นปะนั่นน่ะก็คือเขาจะไม่เข้าคลิปเลยเขาก็ต้องมี intro ให้คนอ่านแบบเหมือนเตรียมก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนให้เห็น setting
แต่บางคนไม่มี
ใช่ แต่ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ โดยการทำทุกอย่างเวลาพี่จะเล่าเรื่องอ่ะ พี่ก็ต้องมี intro ก่อนเนาะอย่างเช่นเราบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวพี่เอาคลิปนี้ไปลงนะ เอาคลิปไปลง YouTube ดีกว่า เราจะบอกว่าเช่น it's a picture of people in the rain. So say that when it rained yesterday, people had different responses. พี่ก็จะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเมื่อวานที่ฝนตกอ่ะคนก็มีพฤติกรรมที่ตอบสนองต่อฝนอ่ะหลายหลายอย่าง แล้วพี่ถึงจะเล่าว่าแต่ละคนน่ะมีการตอบสนองเป็นอย่างไรเนาะประมาณนี้เนาะหรือแม้แต่หนูต้องการที่จะบอกว่าโจทย์บอกว่าเฮ้ยให้ persuade a foreigner to come to Thailand สิ่งที่หนูควรจะพูดก็คือว่าหนูก็อาจจะพูดเรื่องว่าอย่าเพิ่งไป persuade เขาเลย เราก็จะพูดประมาณว่าเฮ้ยประเทศไทยนะ เป็นประเทศที่อะไร เป็นประเทศที่แบบที่ดีที่สวยงามเนี่ยคือนี่คือลักษณะของการปู background ให้คนอ่านอ่ะก่อนที่จะเข้าไปสู่เรื่อง หรือกรณีที่อ่ะเราเขียนเรื่องสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ย เราก็จะพูดว่าเฮ้ยสัตว์เนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีของมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคือเขียนแบบก่อนจะปูทางให้เข้ามา
ต้องเขียนเรื่องอะไรนะ
คือพี่กำลังจะบอกว่าไม่ว่าหนูจะเขียนเรื่องอะไรหนูควรจะมี introduction
ไม่ที่ครูให้เขียนอ่ะ
มันเป็นรูปครับ มันเป็นเคลลี่เขาเขียน
แล้วรูปไหนอ่ะ
She talked about the picture of people in the rain. เคลลี่เอารูปให้กัปตันดูดิลูก
เราต้องวาดรูปเองแล้วก็ค่อยเขียนเหรอ
คือเคลลี่เขามีรูปมาให้ มันก็จะเป็นรูปว่า เฮ้ย คนนี้เนี่ยนั่งอยู่ในรถ คนนี้เดิน คนนี้หัวเราะอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหมก็คือคนมันก็มีmood หลายอย่างเวลาที่ฝนตกอ่ะ เข้าใจปะ แต่ว่าพอเวลาเขาเขียนปุ๊บอะเขาจะบอกไปเลยบอกว่า A ทำนี้ B ทำนั้นอ่ะคนนี้ชื่อนี้ทำอันนี้
แล้วค่อยมาเขียนเหรอ
แต่ทีเนี้ยพี่ต้องการให้หนูว่ามีประโยคที่แบบเป็นลักษณะของการ lead เข้าเรื่อง You need to have some sentences which lead to the story. So say that when it rained yesterday, people had different responses, or people did different activities when it rained yesterday นี้ก็ได้ เข้าใจปะคือให้เห็นก่อนว่า เนี่ย คือคนอ่านจะ imagine ได้เลยว่า เฮ้ย เวลาที่ฝนตกนะ มีคนหลายคนทำกิจกรรมที่แตกต่างกัน แล้วพี่ค่อยเล่าว่าใครทำอะไร เข้าใจไหมนี่คือสิ่งที่เราจะต้องมีถึงแม้ว่าเราตอนนี้เราอาจจะคิดว่า เฮ้ย ไม่เป็นไร เราเด็กๆ เราเขียนอะไรก็ได้ แต่จริงๆแล้ว เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญหนูต้องฝึกให้ชิน มันจะได้ไปถึงอนาคตอันยาวไกลของเรานะจ๊ะ
ว้าว
เข้าใจไหม
ไม่แต่เราต้อง
แห่งไกล
เอารูปภาพจากที่ไหน
เคลลี่เอากระรูปภาพให้กัปตันสิคะ
ร้านหาในโฟโต้
ฮะ
เออ
ฮะ
บอกนะ
ฮะ